สวัสดีเพื่อนๆทุกคนไปเจอพัดลมแบบหนีบแบบนี้ในอินเทอร์เน็ตเลยอยากจะรู้ว่ามันใช้งานดีหรือเปล่าก็เลยสั่งมาทดลองดู ตัวนี้ผมซื้อมาในราคาเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท เป็นพัดลมแบบหนีบอเนกประสงค์เพื่อนๆสามารถจะไปหนีบที่ไหนก็ได้ที่มีปลั๊กไฟที่สามารถที่จะเสียบได้เท่าที่ใช้งานดูมันก็ดีนะมันไม่ค่อยเกะกะดีเราจะไปหนีบหรือเอาไปใช้ตรงไหนบริเวณไหนที่เราต้องการเนี่ยเราเพียงแค่ไปหนีบแล้วก็เสียบปลั๊กแล้วก็ใช้งานกันได้เลยนะในส่วนของตัวนี้จะมีสวิตช์เปิดปิดให้ด้วยนะครับพอเลื่อนเปิดพัดลมก็ทำงานได้ทันทีพัดลมตัวนี้จะไม่สามารถปรับระดับความแรงได้นะวิธีการประกอบและการใช้งานก็ง่ายก็จะมีใบพัดแบบนิ่มๆแบบนี้มาให้นะครับเราก็เอาไปเสียบนะครับให้ตรงร่องนะให้สนิทสนิทแน่นๆนะเสียบให้แน่นด้วยนะครับเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวมันจะปลิวหลุดนะแล้วก็มันมีล็อกของมันอยู่นะถ้าเราใส่สนิทแน่นรับรองไม่หลุดแน่นอนแล้วก็ในส่วนของตัวพัดลมเราสามารถปรับระดับองศาได้ตามต้องการเลยเวลาที่เราหนีบแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะปรับหมุนเอียงนะครับปรับระดับของมันเนี่ยให้ได้ตามองศาที่เราต้องการได้นะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ทำกับข้าวแล้วร้อนเนาะแนะนำเอาไปหนีบในครัวนะแล้วก็เปิดเพื่อระบายอากาศในครัวได้เนาะแถมเวลาทำกับข้าวเราจะได้ไม่ร้อนด้วยนะสำหรับเพื่อนๆท่านใดสนใจพิกัดอยู่ในคอมเมนต์หรือว่าใน description นะสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยจ้ะลืมบอกไปพัดลมตัวนี้สามารถทำเป็นพัดลมแบบแขวนได้นะเราสามารถใช้เป็นพัดลมติดผนังได้เลยในส่วนด้านหลังของพัดลมตรงนี้มันจะมีที่แขวนด้วยนะถ้าเราเอาไปติดผนังแบบนี้มันจะได้ไม่เกะกะนะทุกคนถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ